เออ เป็นแบบพวงกุญแจเมื่อไรทีนี้ เดี๋ยวพี่ไปเอาเองพี่ไปเอาเอง แต่อยู่นี่ พี่แอล พี่แอล ห้อง11เรียนทางข้างนอกข้างในนะ ไม่เอาไฟฉายเอาไปเอาผ่าชวนใครไปได้ ค่ะอาจารย์
ไม่น่าเชื่อเนาะคุณทุเรียนจะหลงไปขนาดนี้เนาะ ขนาดเขาเป็นคนพูดธรรมะ ออกเผย TikTok ผมแล้วก็ คุณเปิ้ลก็ได้เห็นตรงนี้แกก็มาหลอกผมเนาะคุณทุเรียน กูไม่กลับแล้วอ่ะ
น่าจะไม่ได้หลอกแต่คือไม่รู้อาจารย์ คือหลง <laughs> คือหลงลงไปพอ
หลงหลายรอบเกินน่ะอาจารย์ไปเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังอยู่
หลงหลายรอบเกิน
อืม อืม
หนูพูดอย่างเงี้ยอาจารย์หนูพูดว่า วิ่งเหนื่อยเลย
อืม
หนูพูดว่าถ้า คือตรงนั้นอ่ะภาษาเขาสละสลวยก็จริง
อืม
แต่ถ้าเราเห็นความไม่มีจริงและเห็นพระจริงๆยืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
พี่มีพระพุทธเจ้ายืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
เราเป็นยังไงอะพี่เหมือนย้อนไปเหมือน 2,500 กว่าปีอะ
อืมอืม
อันอื่นมันไม่เอาเลยนะแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่เอาแต่เพียงจะเห็นความจริงที่มาจากไม่น่าเชื่อว่าเราจะเกิดแล้วเราจะมาเห็นความจริงคนคนนั้นอยู่ในประเทศไทยด้วยอ่ะ
อืม ใช่ ผมอุตส่าห์เล่าเรื่องพวกนี้ให้เราเห็นตามเพื่อจะพลิกออกจากจุดนั้นความหลงความมืดบอด
เนี่ย ค่ะ
เพื่อจะได้ปัญญาแล้วเห็นรอบของมันน่ะ
ค่ะ
เห็นการทำงานของมันเห็นวงจรของมันทั้งหมดมันก็จะพ้นจาก
ค่ะ
ตัวตนตรงนี้เขาเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนปัญญามันก็จะรันมันก็จะทำลายอนุสัยความโกรธความโลภความหลงที่เคยฝังรากลึกอยู่สภาวะที่มันละเอียดมันก็จะถอนเพราะเมื่อเราเห็นธรรมมันก็จะเป็นปัญญาล้างไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล้างทุกซอกทุกมุมไปเรื่อยครับ
อาจารย์นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์การล้างเนี่ยหนูขอเล่านิดนึงอาจารย์
ได้ครับคุณเปิ้ล
อยู่วันหนึ่งอ่ะอยู่วันหนึ่งอ่ะค่ะอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอ่ะ
ครับ
มันทิ้งแบบ งงเลยค่ะอาจารย์
อืม
คือเราไม่ได้เป็นคนทิ้งแต่เราเป็นคนเห็นนะอาจารย์
อืมครับ
เห็นตอนที่ว่ามันเรื่องอาจารย์ปกติเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะเราอายุมากแล้ว
ครับ ครับ
มันจะคิดเรื่องอันไหนกินดีอันไหนกินไม่ดี
อืม
ที่เราเคยรับข้อมูลมาค่ะอาจารย์แล้วมันมีอิทธิพลกับเราอ่ะเราเชื่อตอนไหนก็ไม่รู้แต่เราอ่ะ
ใช่
กำลังเดินตามทางนั้นอยู่
เออ
กินผักอายุเท่านี้แล้วอย่างนี้นั้น
เออ
แล้ววันหนึ่งอาจารย์ตัวนี้มันไม่มีอิทธิพลอ่ะแล้วเรามาเห็นผลอ่ะ
ครับ
เฮ้ย แล้วเราก็ อ๋อนี่อะหรือว่าอึ้งกับสิ่งที่มันเป็นอะอาจารย์
ครับผม
พอมันเห็นทั้งหมดแล้วข้างในมันทำอะไรก็ไม่รู้หรือยังไงแต่เราเป็นแค่ผู้เห็นว่า
อืม
มันค่อยล้างไปทีละอันทีละอันทีละ
ใช่ ล้างความเชื่อความยึดมั่นถือมั่นลึกๆที่มันละเอียดเนี่ยออกหมดไปเรื่อยๆหรอกอืม
อัน ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
อืมอืม
ที่เราเคยเชื่อมันหมดใจเพราะเราโตมาเราไม่เคยรู้ว่ามันมีเรื่องนี้ด้วย
ใช่ใช่
เราก็เชื่อสิ่งที่เราได้ยินได้เห็น
อืม ใช่ใช่มันฝัง
เชื่อไปหมดแล้ว
มันเป็นสัญญาฝังรากลึกเลยเออ
มันฝัง ใช่ค่ะอาจารย์แล้วเราเชื่อตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้สิ่งที่เราไม่เชื่อ มันก็มีแต่มันก็ผ่านระบบความเชื่อไปแล้ว
ใช่ใช่
เชื่อว่าไม่เชื่อ
ใช่ คือมันขบวนการคิดซับซ้อนน่ะนะ
ใช่ อาจารย์แล้วเรื่องแบบนี้มันคิดเพื่อที่จะเข้าใจไม่ได้เลยอะค่ะอาจารย์
นี่แหละอืม ใช่ ใช่ ผมมาทำธรรมะไว้ดีแล้วแค่คนเปิดใจฟังผมบอกว่าผมตรัสรู้เรื่องวงจรพวกนี้ผมก็ออกสมมุติขึ้นมาเพราะว่าตรงนั้นมันพูดไม่ได้ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยมันได้แต่ เห็นความมืดบอดของคนอื่นไงคนที่เขาหลงไล่ตามภาษาอยู่ ไล่ตามสัญญาในจิตเขาอ่ะเขาเชื่อว่าตรงนั้นเป็นปัญญาของเขาอ่ะ
ใช่
เขาคิดแล้วเขาค่อยรู้อ่ะ
ใช่
เขาไม่รู้ว่าเขาหลงเขาไปในความคิดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
มันจึงต้องเห็นก่อนไง
ค่ะ
นี่แหละ
ค่ะมันต้องเห็นเหมือนที่อาจารย์วางไว้เป็น step เห็นความคิดก่อนแต่มันจะไม่จบอยู่ตรงที่เห็นความคิดถ้าแค่เห็นความคิดก็ยังวนอยู่ในความคิด
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
หนูก็ยังเคยวนอยู่ในความคิดโอ้
เออเออ
สุดจะงงงวยเลยอาจารย์ตอนงงอยู่ในความคิด
เออ มันต้อง ก่อนไงมันต้องบับเข้าไปตรงสัญญาเลยก่อนที่จะ คิดจะปรุงจะแต่งจะจำได้แล้วปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยสภาวะก่อนหน้านั้นมันไม่มีจริงๆมันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเออ
ค่ะ นี่แหละหนูก็ตาม ค่ะอาจารย์หนูก็ตามคำพูดอาจารย์นั่นแหละอาจารย์บอกทุกคลิปมึงไม่ต้องคิดตามกูมึงไม่ต้อง
อืม อืม ครับอืม
แต่หนูก็คิดตามอาจารย์แล้วมันก่อนตรงไหนวะ
เออ
มันยังไงวะ หนูก็งงอยู่ในตรงนี้มาตั้งนานเหมือนกันอาจารย์วนอยู่เนี่ยคือฟังอาจารย์แล้วคิดอ่ะ
อืม ครับ
ก็คือมันคิดมาตลอดชีวิตอาจารย์
ครับผม
มันก็คิดอยู่นั้นแล้วมันก่อนตรงไหนอาจารย์
อืม
อาจารย์พูดอยู่ทุกคลิปเลยห้ามคิดตามอะมันคิดอ่ะมันคิด มันหยุดไม่ได้มันสงสัยมันอยาก
ครับ ใช่ อืม
ค่ะอาจารย์แต่พอวันหนึ่งพอมันเห็นแล้วแบบว่ามันผางเลยมันแบบเอาชิบหายเลยจริงๆอาจารย์คำนี้เลย
อืมตรงนี้มันเห็นยากนะ
ใช่ค่ะอาจารย์เห็นยากอธิบายให้คนอื่นเห็นก็ยาก
เออ อืมมันเห็นไม่ได้เพราะถ้าเขายังไม่เปิด
นอกจากว่าฟังอาจารย์จริงๆอ่ะ
ดวงตาไปถึงตรงนั้นแล้วเกิดปัญญาจริงๆเขาจะไม่มีวันเข้าใจมันเลย อืม
ค่ะ
ตรงนี้มันเลยสำคัญเลย
ตอนที่คุยกับอาจารย์ที่หนูบอกว่าตอนค่ะตอนที่หนูเห็นคุยกับอาจารย์ครั้งแรกอะค่ะ
ครับ
ที่ว่าพี่ทุเรียนบอกว่า คุยกับหนูแล้วได้อะไรบางอย่างอะค่ะคือหนูแค่ไปเห็นตัวนั้นหนูไม่เคยรู้จักอาจารย์เห็นตัวจิตเดิมแท้อะค่ะ
ครับ ครับผม คลื่นไม่ค่อยดี ของคุณน่ะ
อ๋อขึ้นไม่ดีเหรอคะอาจารย์
ขาดขาดให้หายตอนนี้ได้ยินชัดแล้ว
ค่ะอาจารย์ ได้ยินค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนที่พี่ทุเรียนเล่าอาจารย์ว่าคุยกับเปิ้ลแล้วได้เห็นอะไรบางอย่างอะค่ะ
ครับ
ก็คือหนูไปเห็นจิตเดิมแท้อะค่ะอาจารย์
อืมอืม
ว่าจิตเดิมแท้เขาไม่อะไรนะคะไม่เป็นอกุศลไม่เป็นกุศลอะไรเงี้ยแต่เขาคอยตามเจตสิกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
พอหนูถามอันนี้เขาไปเขาแบบว่าเขาว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างแล้วเขาเห็นถึงความไม่มี
อืม
น่าจะเขาเห็นความไม่มีของจิตเดิมแท้อะค่ะ
อืมอืม
ทีนี้พอหนูเห็นตัวนั้นน่ะ หนูรู้สึกเฉยปลื้มปิติที่เขาเรียกว่าอุเบกขาญาณนะคะอาจารย์
อืมอืม
ประมาณ4 วันอาจารย์นั่นแหละ
อืมอืม
ที่ว่าหนูอยากรู้แต่ว่าเอ๊ะ ว่าหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันหลุดจากตรงนั้นน่ะอาจารย์
อืม
เอ้าทำไมฉันยังโกรธอีก <laughs> ทำไม
อืมอืม
นั่นแหละที่หนูคุยกับอาจารย์ตอนหนูอยู่ที่อิตาลีอะค่ะอาจารย์
อืม อืมอืม
แล้วหนูก็ฟังมาเรื่อยๆฟังอาจารย์มาเรื่อยๆฟังมาเรื่อยๆค่ะ
เพราะตรงนั้นมันยังไม่เป็นปัญญาเราไปเห็นสภาวะที่มันไม่